แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับ ก็นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับเป็นแอปหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับว่าแอปนี้นะครับยังสามารถถอนได้อีกหรือเปล่านะครับ ก็ ยังสามารถถอนได้อีกทุกคนนะคำตอบก็คือว่ายังสามารถถอนได้อีกนะเพราะว่าหลังจากที่ว่ามีกระแส หลาย ๆ แอปที่ไม่สามารถถอนเงินได้ ผมก็เลยรวบรวมนะครับหลาย ๆ แอปที่ผมเล่นอยู่นะครับ ก็เริ่มถอนเงินทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เท่าที่มีอยู่ก็ลองถอนเงินไปนะครับว่ามันสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งปรากฏว่าผมถอนไปแล้วก็เงินเข้ามานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้จากแอปที่มีชื่อว่า คอยถูกเมื่อกี้เนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นแอปที่มีชื่อว่าLucky Quiz นะครับ ก็ได้ถอนไป 10 บาทนะครับ ก็เงินเข้ามาใกล้ๆกันนะครับ ในเวลาเดียวกันก็คือผมถอนไป 10 บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็ถอนเงินนะครับเร็วมากเลยทีเดียวนะครับพวกนี้เนาะเดี๋ยวเรานะไปรับชมกันนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับผมได้ถอนไปนะครับไม่ใช่อันนี้นะครับนี่เลยนะ Lucky Quiz นะครับ ผมได้ถอนไปเวลา 13:38 นาทีของวันนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะเงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ ถ้าหากว่าใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ต่อไป ถ้าหากว่ามีเหรียญใกล้เคียงที่จะสามารถถอนเงินได้แล้ว คุณผู้ชมสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับถ้าหากว่าใครที่ ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าคนที่เขาเล่นแอปนี้นะครับ เขาจะได้ เข้าถึงนะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์มีผลต่อการแสดงวิดีโอของผมนะไปสู่ของคนอื่นที่เล่นแอปนี้อยู่นั่นเองเนาะก็เลย ฝากทุกคนนะช่วยกดแชร์กดไลค์หน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้ไปหาคนที่เขาเล่นแอปนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ เขาจะได้มั่นใจว่าแอปนี้ยังสามารถถอนเงินได้อีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับทำการกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ ก็นะครับเรามาลุยกันนะครับแอป ที่มีชื่อว่า Lucky Quiz นะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชัน ของการหาเงินฟรีนะครับ จากการที่เรานั้นตอบคำถามนะครับพวกนี้เนาะ ก็ เราตอบคำถามแล้วก็จะได้รับเป็นในส่วนของเหรียญแทนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราน่าจะย้อนกลับไปเนาะแอปนี้สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับสูงสุดอยู่ที่ 1,400 บาท แต่ว่ามันต้องมีเพชรแล้วก็มีทั้งเหรียญอยู่ด้วยซึ่งมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่มันยากตรงที่ว่าเราต้องหาเหรียญ แล้วก็หาเพชรนั่นเองเนาะเพชรก็คือตอนนี้รู้สึกว่าได้ง่ายเนาะแต่ว่าเหรียญนะครับรู้สึกว่ามันได้ยากเหมือนกันนะครับ ผมได้ถอนไปนะครับทั้งสิ้นอยู่ที่ 630 บาทนะครับตั้งแต่เดือน มิถุนายนนะครับวันที่ 19 นะครับตอนนี้ก็เดือนสิงหาคมก็เล่นไปแล้ว 2 เดือนด้วยกันนะครับก็สร้างรายได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของการถอนเงินนะครับสามารถถอนได้ทั้ง True Money Wallet paypal นะครับแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับสำหรับ paypal นะถ้าเราถอนไปก็จะกลายเป็นสกุลเงินของดอลลาร์นะครับส่วน True Money Wallet นะก็คือจะเป็นเงินของไทยบาทเลยนะครับ ก็สามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 42 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ส่วนการเติมเงินมือถือก็อันนี้นะครับสามารถเติมเงินได้ตั้งแต่ 200 บาทจนถึง 400 บาทด้วยกันนะครับ ส่วนวิธีการหาเงินนะจากแอปพลิเคชันนี้ก็คือ มาที่หน้าแรกตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะเป็นในส่วนของการตอบคำถามนะครับก็แอปมีชื่อว่า Lucky Quiz Quiz ก็คือว่าคำถามนั่นเองนะครับตอบคำถามนะครับก็คำถามนะครับตอนนี้ผมอยู่ในระดับที่ 143 อันนี้คือตัวจับเวลานะครับคำถามมีอยู่ว่าบริษัทใดเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกของโลกนะเราต้องตอบนะ ครับตรงนี้เนาะตอบคำถามถูก 20 ข้อไปเงินสดทันทีตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ผมจะตอบว่าเป็น Motorola หรือเปล่าถูกต้องทุกคนนะ ได้รับมาอยู่ที่ 15 คะแนนด้วยกันนะซึ่งคะแนนนี้เราจะนำไปสะสมแล้วก็ถอนเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้นะครับ โอเคนะครับผมจะไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับไปที่ภารกิจเนาะสำหรับคนที่ เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะรับเหรียญได้ฟรีๆนะครับโดยการใส่รหัสเชิญนะครับก็คืออันนี้เลยนะครับกรอกข้อมูลรหัสเชิญนะครับคุณจะได้รับฟรีๆไป 3,000 เหรียญทองนะครับอันนี้คือรหัสเชิญนะครับ 95513757707 นะครับคุณจะได้ไปเลยฟรีๆ 3,000 เหรียญทองด้วยกันนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับต่อมาก็คือเราก็จะมาตอบคำถามกันต่อ ตัวจับเวลามันนับถอยหลังอยู่ทุกคนนะการแข่งขันฟุตบอลโลกจัด ขึ้นปีละกี่ครั้ง 4 ครั้งทุกคนอันนี้ง่ายมากนะครับ ได้มา 17 เหรียญต่อนะกษัตริย์แห่งกรุงบาบิโลนสร้างสวนใดเพื่อชิงนางสนมของเขาสวนบาบิโลนนะครับสวนลอยบาบิโลนเอ้าตอบถูกด้วยเนาะ อันนี้คือใครเป็นผู้คิดค้นโทรทัศน์นะครับก็ ไมเคิลฟาราเดย์จอร์จโลจีเบตโอ้ถูกต้องอันนี้ผมเดานะ เพราะว่า ในส่วนของตัวเลือกอื่นๆเมื่อกี้ มันผมคุ้นชื่อ แต่ว่าไม่คุ้นว่าเขาเป็นคนคิดเรื่องโทรศัพท์และโทรทัศน์พวกนี้นะ ผมก็เลยเดาคนแรกเมื่อกี้เนาะรูปปั้น Little Mermaid ตั้งอยู่ในประเทศใดนะครับ Little Mermaid ถ้าอ่านในส่วนคำอ่านนี้ Little Mermaid สวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์มันอยู่ใกล้กัน มันอยู่ใกล้ใกล้กันนะครับ ก็ ตอบว่า สวีเดนนะครับ โอ้ เป็นเดนมาร์กทุกคนนะ โอ้ ตอบผิดไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรตรงนี้นะครับ โอเค ทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะตอบคำถามต่อไปแล้วกันเนาะ ก็จะเล่นต่อไปนะครับ ในเคสโอเปร่ามีกาแฟหรือไม่ ในเคสโอเปร่าไม่มี เออมีเหรอ <laughs> โอ้ตอบผิด2ข้อทุกคนนะครับ อะไรทำให้กระดาษขาวค่อยๆเป็นเปลี่ยนเป็นสีเหลือง การเผาไหม้นะครับ ตรงนี้เนาะก็ได้รับมา 13 แต้ม ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเรานะอยากได้คูณ 12 นะ ก็คือประมาณ 100 กว่าเหรียญเราก็ต้องกดดูโฆษณานะครับ ถามว่าเราไม่อยากได้เราอยากได้แค่ 13 เหรียญก็ ตอบคำถามต่อไปตรงนี้นะครับ มันขึ้นวิดีโอโฆษณา ผมน่าจะกดผิดเมื่อกี้นะ ผมน่าก็เป็นไรนะ เดี๋ยวรอสักครู่ตรงนี้นะครับ กดข้ามเลยดีกว่า แล้วก็กดกากบาทปิดไปนะครับผม โอเค นักเทนนิสชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์ชื่ออะไรนะครับ ก็ สวิตเซอร์แลนด์อ๋อโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับ ตรงนี้เนาะ โอ้คำถามง่ายๆทุกคนนะครับ หมวดซานตาคลอสคือสีอะไรสีแดงหรือเปล่า เออ สีแดงแหละนะครับ ใครเล่นแล้วก็เป็นไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าแอปนี้เล่นแล้วสนุกกันหรือเปล่านะสำหรับผมนะผมชอบแนวเกมแบบนี้นะผมคือว่ามันจะทำให้เรานั้นฝึกทักษะการตอบคำถามก็คือดึงความทรงจำที่เรามีอยู่ฐานความรู้ที่เรามีอยู่ในสมองของเรานะครับตรงนี้เนาะ หรือไม่ก็ประสบการณ์ของเราเนาะของหวานมาการองมีรสชาติเค็มหรือหวาน มีรสหวานหรือเค็มเค็มนะครับหวานเนาะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ ปลาร้าสวีเดนนะครับ surströmming ใช้ปลาชนิดใดเป็นวัตถุดิบนะครับ ปลาเฮอริงนะครับ อันนี้ผมเดานะ ผมตอบว่าผมเดานะ ใครเป็นผู้คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำ เครื่องจักรไอน้ำ เครื่องจักรไอน้ำเฮโร่จอห์นโลจีเบตไม่ใช่ เบนจามินเฟรงคลินน่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นเจมส์วัต เจมส์วัตน่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือเปล่า จอห์นโลจีเบตอ๋อ จอห์นโลจีเบตอ๋อเฮโร่ทุกคนนะตอบผิดทุกคนนะ ก็จะทำให้เรารู้นะว่าเออใครเป็นคนสร้างอะไรตรงนี้ ก็เป็นแอปที่ดีแอปหนึ่งนะครับ ก็เหมาะนะสำหรับคนที่ สนใจนะเกี่ยวกับเรื่องความรู้ทั่วไปตรงนี้นะครับคริสเตียโนโรนัลโดเป็นคนประเทศใดประเทศโปรตุเกสนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับก็ตอบถูกนะก็ผมจะเล่นจนถึงระดับที่160แล้วก็ผมจะหยุดนะแล้วก็ไปแนะนำในส่วนของเมนูต่างๆเมนูต่อไปนะครับในการแข่งขันฟุตบอลนักเตะคนเดียวการทำประตูได้กี่ประตูถึงจะเรียกว่าแฮตทริกก็คือ3ประตูนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ก็กดกากบาทดีกว่าเมื่อกี้ผมกดตรงนั้นเมื่อกี้มันไม่ได้ตรงนี้เนาะก็กดกากบาทปิดไปนะครับ อ๋อถึงแม้เราจะกดตรงไหนก็ตามนะเขาบังคับให้เรารับชมวิดีโอทุกคนนะตรงนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนทราบตรงนี้ด้วยนะครับ ก็กากบาทปิดไปเลยนะครับ เครื่องดนตรีเปียโนมีคีย์สีขาวกี่คีย์โอ้อันนี้ตอบยากเลยผมเดา18คีย์แล้วกันนะครับโอ้52คีย์เลยเหรอ ผมไม่รู้จริงๆอันนี้นะครับ158คำถาม158เทเบิลเทนนิสมีแหล่งกำเนิดมาจากประเทศ จีนอังกฤษ <laughs> อ๋อเทเบิลเทนนิสมาจากประเทศอังกฤษทุกคนนะใครเป็นผู้คิดค้นเครื่องบินลำแรกเครื่องบินลำแรกเป็น2ตระกูลไรท์ โอเคอันนี้ตอบถูกนะครับ โอเคคำถามที่160นะ ในเขตภูมิภาคแบบเมดิเตอร์เรเนียนฝนฤดูฝนมีกี่ มีมักจะอยู่ช่วงใดอ๋อมักจะอยู่ช่วงใดมักจะอยู่ช่วงใดผมจะรู้อ๋อ <laughs> อันนี้ก็ ขอเดาแล้วกันเนาะฤดู ใบไม้ผลินะครับ อ๋อฤดูหนาวทุกคนนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เนาะ ก็โอเคขอจบเพียงเท่านี้ในส่วนของการตอบคำถามตรงนี้เนาะเรามาลุยในส่วนของภารกิจอื่นๆนะครับอย่างเช่นภารกิจอันนี้นะครับก็คือเป็นการ ถอยลูกเต๋านะครับอันนี้คือเราสามารถถอยลูกเต๋าได้10ครั้งตรงนี้นะครับก็กดโกไปนะครับแล้วก็มันก็จะถอยลูกเต๋า2ก้าวนะก็คือว่าเขาจะสุ่มนะครับว่าเรานั้นสามารถถอยลูกเต๋าแล้วก็ออกมาเป็นอะไรนะครับตรงนั้นเนาะ ซึ่งภารกิจนี้นะผมนะแนะนำให้เรามาที่หน้าภารกิจดีกว่ามันจะได้ไม่สับสนแล้วก็เราจะรู้ว่าเป้าหมายของภารกิจก็คืออะไรนะครับ นะครับมาที่ภารกิจแรกคือ เช็คอินรายวันซึ่งผมเช็คอินแล้วนะแล้วก็ภารกิจ อันนี้นะครับถ้าเราสะสม ก็คือว่าถ้าเราสะสมเช็คอินจนครบ30วันต่อเนื่องนะเราจะได้รับประมาณ 30,000 เหรียญทองนะครับตรงนี้นะครับผม ภารกิจต่อมาคือสะสมโชคแล้วก็รับเงินสดอันนี้นะครับมันยากมากทุกคนนะที่เราจะได้รับตรงนี้เพราะว่า อันนี้นะครับได้10นะแต่เดี๋ยวก็ได้ประมาณ10แต่เดี๋ยวก็ได้ประมาณ5นะครับอันนี้ผมเดานะ20เลยเหรอโอ้ได้ประมาณ40เลยทุกคนนะยังขาดอีกนะยังขาดอีก10ถึงจะได้2เหรียญทองเนาะส่วนเงิน25บาทกับ250บาทนี่มันยากทุกคนนะที่เราจะได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือดูวิดีโอนะครับดูวิดีโอแต่ละครั้งจะได้รับอยู่ที่200เหรียญกับอีก2เพชรนะเราสามารถดูได้5ครั้งก็ 1,000 เหรียญแล้วก็10เพชรด้วยกันนะครับอันนี้คือตอบคำถามให้ถูก50ข้อผมตอบถูก11ข้อเมื่อกี้นะครับแล้วก็บัตรขูก15ครั้งแล้วก็วาด15ครั้งตรงนี้ก็ได้รับเหรียญแล้วก็รับเพชรตามนี้เลยเนาะ การผูกขาดแล้วก็กดตรงนี้ไปเล่นได้เลยนะครับตรงนี้เนาะโบนัสจากการเชิญเพื่อนนะครับสูงสุดอยู่ที่ 50,000 เหรียญทอง แล้วก็ชวนเพื่อนนะครับได้ประมาณ 50 เพชรสูงสุดนะ อันนี้คือการกรอก ID เชิญก็จะได้รับอยู่ที่ 3,000 เหรียญทองนะครับ ตรงนี้เนาะเมื่อเรามีเหรียญทองแล้วก็มีเพชรแล้วให้เรามาที่ของฉันนะครับแอปนี้นะครับสมัครแล้วเชื่อมต่อกับบัญชีของ Facebook ได้กับบัญชีของ Gmail ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะเชื่อมต่อกับบัญชีไหนนะครับ สามารถตั้งค่าภาษาได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะก็ถอนเงินก็กดตรงนี้ไป แล้วก็เลือกช่องทางการถอนเงินของเราได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับแอปนี้สามารถทำเงินได้จริงอยู่ สามารถถอนเงินได้อีกนะยังไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจมีความฝันอยากซื้ออะไรเหมือนคนนี้นะผมนะเขามีความฝันอยาก น่าจะเป็นล่องเรือนะครับท่องเที่ยวบนเรือในทะเลแหละล่องเรือบนทะเลเนาะในทะเลเนาะ เขาก็เลยต้องเก็บเงินแล้วก็ออมไว้เพื่อที่เขาจะได้ ตามล่าความฝันที่เขาอยากได้ตรงนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความฝันอะไรบ้างนะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็อยากอ่านเหมือนกันเนาะมาแชร์ความรู้กันและกันนะครับตรงนี้เนาะก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ